สวัสดีจ้า ทุกคนสวัสดีจากประเทศฟินแลนด์เนาะ อันนี้คลิปที่สองที่ป้านาลงปลูกสตรอเบอรี่ทุกคน วันนี้อากาศดีมาก อดใจไม่ไหวต้องทำคลิปลง ดูวิว ดูวิว see view ก่อน see view ก่อน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูทุกคน นี่วิวสวยๆ วิวสวย วิวสวย สวยมาก นู่น พัดลมไฟฟ้า <laughs> อุ้ยมองเห็นไกลๆ โอ้ พ่อใหญ่แกได้พื้นที่ดีมากเลย อุ้ยดูดูดู เป็นเนินราบลงไปแล้วก็แบบถ้ามันเขียวหมดนะทุกคนมันจะสวยมากเลย See view 360 องศา นี่เพื่อนๆกำลังหลั่งไหลลงไปแล้วทำงานกันอ่ะสู้ๆแรงงานต่างด้าว <laughs> อุ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน แดดไม่ค่อยร้อนแต่อากาศมันจะเย็นๆหน่อย แต่ก็รอให้สายๆเนาะเพราะตอนเนี้ยประมาณ7 โมงเช้า อากาศก็ลมเย็นๆ แต่สวยมากทุกคนวิวตรงนี้ดู สวยจริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดดอกไม้มันออกมาไอ้สีเหลืองๆดอกเหลืองๆมันออกแล้วมันจะสวยมากเลย ไปทุกคนลงงานกัน ดูเนินเนินดูเนินดูเนินปลูกสตรอเบอรี่ ยาวแค่ไหนดู ดู ยาวไปแถวยาวไปนู่น ยาวไปนู่น ยาวไปอีก ยาวไปอีก นู่น โอ้นี่ของแปลกของแปลก เอาขึ้นเลยขึ้นเลย นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเข็นเอง <laughs> เอ้ยรถเข็น น่ารัก ตุมุตุมิ <laughs> น่ารักนะ ของบ้านเราทำไมไม่ทำน่ารักวะของบ้านเราทำตัวใหญ่ๆ ดีมากเลยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
ร้อน
ร้อนเหรอ ไม่ร้อนหนาว ร้อนทำไมเนี่ย อากาศเย็นสบายจะตายฟินแลนด์น่ะ
กำลังพอดีนะ
พี่ว่าอากาศดีดีนะวันเนี้ย ดีมากเลย แดดไม่ได้ว่าแสบตัว
โอ้เจี๊ยบบอกแดด 16 18บอกร้อนแล้วไปอยู่ไทย
โอ้ ลูกพี่ทำอะไรเนาะไปดูที่ลูกพี่ได้อะไรมาเล่น ดูนี่ทุกคน ชาวสวนสตรอเบอรี่ฟินแลนด์เขาทำอะไรโอ้เขาไถ ลูกพี่แกไถ เมื่อกี้แกมาหว่านปุ๋ย ดูเครื่องไถเขา เครื่องคาดไถกบเหรอ นี่ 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 จับไหม จับไหม โอ้โห ไถพรวน ไม่ต้องใช้ควายเหล็กเหมือนเมืองไทยเนาะ เออ เครื่องมือเขาดีอะ บ้านเราใช้ควายเหล็ก แต่ที่นี่เครื่องพรวนดินเขา โอ้โห ไม่ต้องใช้จอบเลยนะ ไม่ได้ใช้จอบเลย บ้านเราต้องเอาจอบขุด <laughs> หว่านปุ๋ยแล้วก็ไถกบ อ้าว กลับรถครับ กลับรถครับ ห้วย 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 อย่าถอยมา มาคาดข่อยเด้อ <laughs> อย่าถอยมา มาโจ๊ะข่อยเด้อ นั่น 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 จับไหม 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 Hyvä. Yes หมดแล้วทุกคน ดูวิธีเขาปูแปลง
Sitten laita se rullan takaa, minä pidän kiinni.
Näytä, mitä sä tehdään. No niin.
No niin. No anna, nyt hyvä, siihen aseta. Onko hyvin?
ดูทุกคน บอสทำงาน
No. No niin.
Varo sun pää.
Tää on rankkaa.
<laughs> Rankkaa.
Mennään.
No niin, let's go.
Hop, hop.
Hop, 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 hop.
Irtillä.
Perhe ei pysy.
Ei pysy, ei.
Joo.
No niin.
No niin, nyt. Siinä. Jätkä. Huhhuhuhu. Jee, hyvä. Hyvin menee, let's go. Kyyti sinä.
Haepa se tyhjä rulla tuo puolella on vielä, niin kyytiin tähän näin. Tyhjä? Ei kun siellä vielä muovia tuolla on. Mikä
ดูทุกคน สวยยังเลยดอกไม้ ดอกไม้ เหลืองๆ โอ้ยป้านามายืนงงๆในดงดอกไม้ สวยงามจริงๆ ดูดูดูโอ้โห ความเหลือง สวยงามทุกคนสวยงาม ดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติเหลืองไปหมดเลย เห็นไหม ที่ประเทศฟินแลนด์นี่ดอกไม้เยอะมากเลยนะทุกคน ดอกไม้มีไปทั่วดอกไม้มีทุกที่เลย มีเต็มไปหมดมีแต่ดอกไม้ ประเทศที่รักษาธรรมชาติได้ดีมากเลย พนาชอบหน้าร้อนบ้านเขาก็จะประมาณนี้ทุกคน สวยงาม บรรยากาศก็ดีดีอากาศก็สดชื่น สวยงามจริงๆทุกคน โอเคจ้าทุกคน วันนี้เลิกงานแล้วกำลังจะกลับบ้านก็ดี พอดีเห็นสวนดอกไม้ก็เลยลงมาถ่ายก่อนเนาะ อย่างนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ป้านาหน่อยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย